ผมเราตามแม่ครูอันนะครับ แม่ครูอัญญานะครับ เห็นว่างวดที่แล้วนะครับ ถูกเลขและงวดนี้นะครับ ปู่กระซิบบอกเลขแม่ย่ากระซิบกระซิบบอกเลขมาดูว่าเอฟทำอะไรครับเนี่ยกำลังทำอะไร สวัสดีครับแม่ครูอันทำอะไรเนี่ย
ก็กำลังแต่งตัวค่ะ
โอ้มาเอฟถ่ายแม่ครูอันแต่งตัวนะครับ โอ้เนี่ยนะนางรำก็ลำบากนะครับ
น้องรำด้วยนี่คนตาหลุด
มีโอ้กว่าจะแต่งตัวได้นี่ลำบากกันเนาะ
ค่ะ
โอ้มีผู้ช่วยหาเครื่องสำอางด้วย
มีผู้ช่วยทาเครื่องสำอาง
คุณกิตใช่ไหมเนี่ย
คุณ
จ้า
กิต
อ่านสวัสดีจ้า
องค์องครักษ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะองค์พระค่ะ
องครักษ์ เห็นว่าแม่ครูอันถูกเลขเยอะบอกงวดที่แล้ว
พันคูณพัน
โอ้
ล่างบน
พันคุณพันล่างบนด้วยงวดที่แล้ว แต่งวดนี้ล่ะ เห็นว่า
งวดนี
เห็นแล้วผีมันกระซิบบอกแล้ว
้ งวดนี้แต่มีกระซิบบอก มีกระซิบบอกวันนั้นวันที่เท่าไหร่นะ กลับมาจากพระโกศสุขสำราญ ก็นอนนอนนอนอยู่ตอนเช้าตื่นขึ้นมา มันไม่ถึงขนาดเช้าประมาณตีสี่อ่ะ มันเหมือนเสียงมันแว่วมาในหูอะว่าห้าเก้าหนึ่ง
กระซิบเบาๆ
ไม่เหมือนเราพูดกันแต่ว่ามันพูดกันเบาๆอะไร
เสียงเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย
พูด เสียงผู้หญิงค่ะ น่าจะเป็นสาวสวยอยู่ที่บ้าน ก็โทรไปให้กิจเขาซื้อ แต่ว่าวันนั้นมันออกมันออกฮานอยเก้าหนึ่งฮานอยออก
ครับก็ยังเดือหลายวัน
เลย ตื่นเช้ามาบอกเลย ถ้าไม่เดี๋ยวมันมีหวยหุ้นฮานอยหวยลาวหวยใหญ่
อืม
ตัวไหนเป๊ะนะ ถ้ามันเป๊ะก็คือเป๊ะเลย
อันนี้
ตัวเดียวก็คือเป๊ะเลยถ้าตัวเดียว
อันนี้เขาไปเล่าให้
ไปแล้ว
กิดฟังไว้ไงบ้างว่าครูฝันในเลข มีเลขกระซิบบอกเขาว่าไงนะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
เราฝัน
ครับ ว่าว่าเลขมีมีคนมากระซิบบอกเลข
มีคนกระซิบบอกเลข แล้วตื่นเช้ามาแกก็โทรไปบอก
อ๋อ โทรไปบอกเลย
โทรไปบอกเลข
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้างวดไหนเป๊ะก็คือเป๊ะเลยอ่ะ
แม่ครูอันเนี่ยนะแม่นเนาะ
แม่นค่ะ หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
ใช่แม่น
แต่งวงวดนี้เต็มเต็มบนล่างเลย
เต็มบนล่างเลย
พันคูณพันด้วย
ใช่ งวดนี้ก็เสี่ยงกันดูนะคะ
อืม
โชคใครโชคมัน
จ้ะเดี๋ยวจะไปเล่าฟังว่าที่ไปจะมันน่าจะได้หลายงวดแล้วนี่ไหมนับไม่ถ้วนแล้ว
เนี่ย ถ้าซื้อนะ
ถ้าซื้อได้ถูกทุกงวดใช่ไหม
วันนั้นก็หวยลาว
แม่นบ่
ใช่ บอกเช้าหวยลาวออกเย็น
บอกเช่าให้เราอย่าง
ใช่
คือแม่นอืม
แม่น จนในน้องข้างบ้านว่าถ้าได้เลขทำไมไม่บอกหนู
เยอะ อืม
ก็เลยบอกว่ากูไม่รู้จักซื้อ กูไม่ได้เล่าบอกใครหรอก กูรอหวยใหญ่อย่างเดียว
อืม
<laughs>
อันนี้เราหัวใหญ่กันแล้วกันเนาะ
จ้าเนี่ย
จ้ะ
ขวัญ
อืม
ส่วนตอนเช้าก็จะมีรำบวงสรวงเอ่อเทรูปหล่อหลวงปู่สวงค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมา
ถูก 1000 คูณ 1000 ล่างบน
ป๊า
โอ
ด้ ได้อะไรมาจากไหนยังไงเนาะค่ะ
ทะเบียนรถ อ ล้วน ๆ เลย
ทะเบียนรถของพี่อัญญาเองบ่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขามีคนฝันว่า อ่า เขาขึ้นรถพี่อันแล้วรถหาย ขณะขึ้นไปนั่งบนรถแต่รถหาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยว่า เออ ทะเบียนรถก็เลยพากันซื้อ
ทะเบียนรถอะไรเนาะค่ะ
7031 แล้วก็มอเตอร์ไซค์ 816
โอ้โฮรถสองคันเลย
ค่ะ
ได้บนล่างเลยใช่ไหมคะ
ได้บนล่าง
จากความฝันล้วนๆโอ้โฮได้เยอะมากเนาะค่ะเนาะพี่อัญญานี่เดินสายทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ความฝันค่ะ ค่ะ
รำถวาย
รำถวายเวลามีงาน
เวลามีงานใช่ไหมคะ อืมวันนี้ก็ได้เชิญมาเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่วัดเพชรจังหวา
เพชรจังหวาของพระครูมานพ
ค่ะ
อืมไปไหนก็เจอพี่ตลอดเนาะสายบุญ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสายบุญ
ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
วันนี้สวย
ค่ะ
มาก
มากๆเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวยสดใสมากเลย
แล้ว แล้วงวดนี้ได้ต่องวดหรือยังเนาะค่ะ
งวดนี้ตอนที่กลับมาจากวัด
บวรนัดเหรอ
บวรรัตน์ แล้วก็นอนไปตื่นเช้าประมาณน่าจะช่วงตี 4 เหมือนมีคนมากระซิบข้างหูว่า 519
เสียงนี่เป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง
เสียงผู้หญิงค่ะ
เสียงแก่หรือเสียงเด็กเนาะค่ะ
เสียงก็เหมือนเรา ๆ อายุประมาณสัก 30 นิด ๆ น่ะ
อืมเสียงนี่คือเป็นเสียงปริศนาเสียงอะไรยังไงเสียงแบบเป็นคนหรือเป็นอะไรเนาะ
เสียง เหมือนเสียงเราพูด แต่ว่ามันจะเป็นเบา ๆ เหมือนเสียงแผ่ว
เพียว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 เนาะ
ๆเบา ๆ
ลองลองกระซิบให้ดูแบบไหนนะ
เบาๆแต่ได้ยินชัดเลยใช่ไหมคะสามตัว
เขากระซิบยังไงบ้างลองลองกระซิบดูสิทำเหมือนไหม
ไหนเขากระซิบยังไงนะพี่เท่าที่พี่ได้ยินอะไรนะ
519 519 อืม
โอ้โฮกระซิบประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เขากระซิบ
ก็เสียงไม่ดัง
ห้าหนึ่งเก้า
519
กระซิบห้าหนึ่งเก้า
อืม
แต่จับใจความ
519
ครับดูดูที่
ได้ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
ปากนะครับ ดูที่ปาก
เบาๆนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ครับมา
อ๋อเสียงกระซิบแผ่วเบา
เห็นว่าตอนไปเปิดภูมิปุ๊บ
ๆ
ท่านให้เลยบ่
519
ไปเปิดภูมิ
ใช่ค่ะ เปิดภูมิที่วัดตะเคียนบวรรัตน์
อ๋อ ไปเปิดภูมิแล้วอธิษฐานจิตว่ายังไงนะที่ได้
อืม
ก็อธิษฐานจิตตอนนั้นว่า ถ้าเกิดว่าขอมีโชค
ค่ะ
อันจะไปรำถวายที่วัดตะเคียนตอนที่ อ่า กำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์กลาง
อืม ค่ะ
แล้วถูก 3 ตัว แต่ว่าถูกไม่เยอะ ถูก 100 คูณ 100
ค่ะ
อืม
สาม
ก็เลยได้กลับมาเป็นจังหวะที่งานวัดตะเคียนบวรรัตน์จัดงานพอดี
โอ้เหมาะกันพอดีเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาถูกอีก
แล้วก็เลยอธิษฐานต่อขอต่อ
อธิษฐานขอ ต่อ
ครับ
ว่าถ้าได้ก็จะขอไปร่วมสร้างกำแพงแก้วกับพระอาจารย์
วันนี้
ครับ
ค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเป็นอ่าความฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อผู้ชม FC นะคะ
แม่ครูอันนี่มีย่านด้านสายพญานาคนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ 2548
อายุเท่าไหร่ คือเกิดขึ้นเองหรือยังไงเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม
เกิดขึ้นเองค่ะ
เดิมแรกนะเดิมทีที่
เริ่มแรกเหมือนคนบ้า
อืม
อืม
เหมือนคนบ้าหูจะแว่ว
ได้ยินอะไรที่อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ได้ยินอะไรแบบฝั่งนี้บอกว่าให้เราสวดมนต์ ฝั่งนี้บอกให้เรา ให้เราบิน ให้เรากระโดด ให้เราบินลงมาจากข้างบนเหมือนคนบ้า
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ กลัวตัวเองก็ไปหาหมอ หาหมอ หมอก็บอกว่าเครียด ให้แต่ยาคลายเครียดมา
ค่ะ
แล้วพอจากนั้นมาก็พี่สาวบอกว่าโดนของ
อืม
ค่ะ
ก็เลยพาไปที่วัดบางนานอก ที่สมุทรปราการ
ไปดูหมอไป
และ ไป ไปสวดภาณยักษ์
ไปสวดปัญญา
ค่ะ
ครับ
พอจากนั้นมาก็มีคนที่เป็นร่างที่นู่นก็บอกว่าน้องเขามีสายญาณ
ค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่บัดนั้นก็ปฏิบัติมาเรื่อย
ค่ะ
แล้วทำยังไงมีสายยานแล้วเป็นไปไงต่อครับเล่าให้ฟังนี่นะ
อืม
ๆ ก็มีสายญาณ ก็เขาบอกให้มาที่กุฏิศิษย์ไปหาหลวงปู่บุญส่ง
อืม
พอไปหาหลวงปู่บุญส่ง หลวงปู่ก็ให้จุดธูป 16 ดอก ภาษาที่มันไม่ใช่ภาษาเราอะ
ค่ะ
มันออกมา แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เราอะรู้ว่าเราพูดอะไร
อืม
เราสื่อได้ใช่ไหมครับสื่อสื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่คนที่ฟังเขาจะไม่รู้ว่าเราพูดอะไร
ไม่รู้ครับ
ค่ะ
แต่เราจะรู้ความหมายของมันว่าคืออะไร
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปรับขัน ไปรับขันกับหลวงปู่ที่กุฏิศิษย์ ก็แบบเป็นร่างทรงดูดวงตั้งแต่กรุงเทพมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ ทุกวันนี้เคยดูดวงด้วย
อืม
ดูดวง
อ๋อ
อืม ดูดวงได้ด้วย ค่ะ
อ่า
ตั้งแต่รับขานมาก็ชีวิตก็ดีขึ้นครับ
ชีวิตเปลี่ยน จนที่ดีขึ้นจริง ๆ ก็มาเจอ อย่างที่เล่าให้ฟังพระอาจารย์ตุ่นวัดแสลอ
พระอาจารย์ตุล
ค่ะ
อืม
นะครับนี่ก็
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเรามันเป็นบุญวาสนาของเราแต่อดีตชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
อีกความหมาย
ใช่ค่ะก็น่าน่าจะใช่น่าจะใช่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอืม เพราะว่าอัญญานี่ก็มีชอบสร้างหลวงปู่สวง เดินตามรอยหลวงปู่สวงโดยตรง
ใช่ค่ะ
เห็นว่าเคยเอาหลวงปู่สวงไปถวายที่ภูตะแบงก็เคยไปใช่ไหมฮะ
ไปค่ะ ไปกับพระอาจารย์แล้วก็ไปรำถวายที่กัมพูชา
อืม
อืม
ไม่ใช่
บ้านเกิดของหลวงปู่สวง
ค่ะ
เคยไป
หลังหลังจากที่
เปลี่ยนมันโล่ง
โล่งมาครับ
ใช่ค่ะมันโล่ง
ครับ
มันเหมือนมัน ที่เราเคยมีอะไรบัง ๆ อยู่ มัน มันจะ มันจะสว่างไปอีก อีกแบบหนึ่ง แล้วก็บรรยายไม่ได้กับคนที่เขาไม่ได้เป็นเหมือนเรา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเนาะ พูดยากเนาะพี่เนาะ
แล้วก็หูแว่วเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเลขเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้ยินครั้งแรกไหมหูแว่วเนี่ย
นานแล้ว
นานแล้วใช่ไหม
นานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไปที่บ้านที่บ้านอันที่ที่บ้านใส่
ค่ะ
เขาจะรู้
อ๋อ
เพราะเวลาหูแว่วอันจะบอกอย่างเงี้ยพอบอกเขาก็จะซื้อกัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขหุ้นเลขอะไรเนี่ยนะ
หุ้นลาวฮานอย แต่มันก็ไม่รู้มันจะออกอันไหน แต่ว่าหูมันแว่วขึ้นมาเฉย
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้มั่นใจว่าน่าจะเป็นเลขรัฐรัฐบาลลอตเตอรี่เนาะ
ๆใช่ค่ะแต่อันเอามาแล้วห้าใบ
อืม
ค่ะ
ห้าใบ
เอามาแล้วห้าใบ
ได้มาแล้วห้าใบ
เลขกระซิบบ่คะเลขกระซิบบ่
เลขกระซิบ
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้นี่
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
ครับ
เลขกระซิบ
อืม
ดูปากครับดูที่ปาก
ค่ะเลขกระซิบค่ะ
ห้า
ครับ
เบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน <laughs> ห้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
กระซิบเหมือนกันนะครับเอฟเอสก็กระซิบเหมือนกันนะห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชมเลขกระซิบนะจ๊ะ
อันนี้เลขฝันเนาะ
ครับก็เป็นอ่าแนวทางครับเนาะ
ฝัน เลขกระซิบบอก เป็นเป็น
อันนี้ก็ไม่ใช่ฝันนะ เป็นเลขกระซิบได้ยิน
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ได้ฝัน
ท่านผู้ชม
เราไม่ฝันเป็นเลขกระซิบเลย
ใช่ค่ะ
ได้ยินเลย ตื่นมาได้ยินเลย
ครับหูได้ยินเลยนะครับ
หูได้ยิน
คือก็เสียงแว่วมานะครับ
มันเหมือนมันเหมือนเสียงแผ่วๆอะไรค่ะแผ่ว
แผ่วแผ่ว แผ่วแผ่ว
คนลุกไหมตอนนั้น เสียงได้ยินกลัวไหม
ๆไม่ค่ะ
คนลุก
เพราะว่า
เฉยๆเนาะ
เฉยๆมันมันชิน
ชินชินซะแล้วมันชิน
ค่ะมัน
อืม
ซะแล้วครับ
ชิน
ใช่ค่ะมันชิน
ก็จดไว้เลย
ก็ไลน์บอกตะกิดเลยบอกว่ากิดซื้อหวยตัวนี้ไว้นะอะไรแต่นี่มันก็มาออกฮานอยวันนั้นหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอ๋อ
ค่ะ
ของฮานอยไปก่อน แต่ไม่เป็นไรน่าจะเอาเอง
ค่ะ
อืม
รัฐบาลไทยเนาะพอรัฐบาลไทย กระซิบเสียงกระซิบสามตัวตรงๆ
เป็นเลขห้าหนึ่งเก้า FC นะครับแม่ครูอัญญานะครับ นางรำนะครับ มีเลขเสียงกระซิบบอกเบาๆห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้านะครับแอดไม่ได้เขียนให้ดูเด้อลองดูนะ FC นะห้าหนึ่งเก้าอาจจะมีโชคลาภกับแม่ครูอัญญานะครับงวดที่แล้ว บนล่างเลยนะแม่ครูอัญญานะครับ สายหลวงปู่สวงนะครับ เดินสายด้วยกันบ่อยนะครับแม่ครูอัญญานะครับ นางรำสวยมากมีเส้นในเรื่องของพญานาค มีเส้นของหลวงปู่สวงนะครับ ขอ FC ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมลำลากันไปครับผม